พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปร้านที่สองกับร้านที่ชื่อว่า Lalai นะครับตั้งอยู่ทางเข้าครับเดอะเล็กเก็ตขับนะครับผม
ครับผม
ทางร้านก็นี่มีสองสาขานะที่สุขุมวิท สี่สิบเก้า แล้วก็ที่ตลาดต้นสักนะครับผมโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเพียงแจ้งว่ามาจากรายการเรานะครับรับไปเลยทันทีส่วนลด
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อขนมปังปอนนะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า โปรโมชั่นนี้ใช้ได้ที่สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ
และที่ร้าน Lalai นะครับเขาก็มีเมนูดังนี้เลยครับเมนูแนะนำของทางร้าน Premium Milk Bread ขนมปังพรีเมียมคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศตัวแป้งทางร้านนำเข้าจากญี่ปุ่นจึงทำให้แป้งมีความหวานจากธรรมชาติและมีความหอมมันจากเนยและนมฮอกไกโดอีกด้วย Truffle and Mushroom Cheese เมนูนี้เป็นแซนด์วิชทัฟเฟิลเห็ดที่นำไปผัดสูตรของทางร้านโดยเฉพาะ creamy garlic butter shrimp เมนู toast กุ้งผัดซอสกระเทียมที่มีความอร่อยไม่เป็นสองรองใครเพราะทางร้านใช้การผัดกับซอสกระเทียมที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะครับ Burnt caramel toast toast คาราเมลหอมๆทานคู่กับไอศครีมลงตัวสุดๆไปเลย blueberry cream cheese cube caramel macadamia cube chocolate cube Toast and premium matcha dip เครื่องดื่มของทางร้านที่แนะนำ classic matcha latte premium yuzu ชาฝากไว้ด้วยนะครับกับร้าน Lalai นะฮะอยู่หัวมุมทางเข้านะฮะ The Racket Club นั่นเองนะฮะ
โปรโมชั่นของเขาบอกว่ามาจากแฟนรายการเรานะเขาจะจัดส่วนลดให้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ครับกับเมนูขนมปังปอนนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า เฉพาะที่สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ
ปั่นโปรวันนี้ต้องขอขอบคุณครับร้านอาหารญี่ปุ่นริวโฮพระรามสองนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ด้านหน้าเล่งหงพระรามสองอร่อยมากๆเลยบอกแล้วร้านเขาเอง
เอ้ย แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะฮะมีแบบทับ original แล้วก็แบบขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปันโป
ถ้าไม่มาศาลานี้แสดงว่ามาไม่ถึงวัดประดู่ชิมพี
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.